สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบต่างๆนะครับ ซึ่งการต่อเซลล์ไฟฟ้ามีอยู่3แบบด้วยกันนะฮะแบบที่ 1 เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ แบบที่ 2 เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนาน และก็แบบที่3ก็คือเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสม ซึ่งการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสมนี้เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าอนุกรมร่วมกับขนานนะครับ จึงเรียกว่าเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสมนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในครั้งนี้มีดังนี้นะครับ มีชุดการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมและขนานนะฮะ1ชุดด้วยกัน มีถ่านไฟฉายขนาด 1.5 โวลต์ก้อนใหญ่นะครับจำนวน 4 ก้อน มีสายไฟนะครับที่มีที่หนีบเป็นปากหนีบอย่างนี้นะฮะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้ในครั้งนี้เป็นหลอดไฟนะฮะแทนเครื่องใช้ไฟฟ้า มีตัวสวิตช์ไฟนะครับทำนี้ในการเปิดปิดวงจร มีเครื่องมือที่เราใช้วัดค่ากระแสไฟฟ้านะครับหรือว่าแอมมิเตอร์ เครื่องมือที่เราใช้วัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับหรือว่าโวลต์มิเตอร์ เราไปเริ่มการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบต่างๆกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปต่อเซลล์ไฟฟ้านักเรียนต้องเชื่อมโยงนะฮะที่เป็นชุดการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบนี้ บางคนอาจจะมองไม่ออกว่าถ่านทั้ง 4 ก้อนนี้มันต่อกันแบบอนุกรมอย่างไร แล้วก็มันต่อกันแบบขนานอย่างไร อาจารย์ก็จะเปรียบเทียบชุดการต่อแบบแผ่นนี้แผ่นเล็ก จึงใช้ถ่านก้อนเล็กนะครับ โดยด้านบนนะฮะจะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าอนุกรมนะครับ ซึ่งจะต่อเรียงกันนะถ่านขนาดเล็กนะฮะก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 ส่วนด้านล่างจะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับ มีถ่านก้อน 1 ก้อน 2 ก้อน 3 นะครับ ตามนี้สังเกตว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนี้จะต่อสลับขั้วกันนะครับ ไป เริ่มจากเป็นบวกลบบวกลบบวกลบ ส่วนการต่อเซลล์ไฟฟ้าที่เป็นแบบขนานก็จะเอาขั้วที่เป็นขั้วบวกนะครับมารวมกันมารวมที่จุดเดียวกัน ส่วนขั้วที่เป็นขั้วลบของถ่านนะฮะมารวมที่จุดเดียวกัน แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ ส่วนการต่อเซลล์ไฟฟ้าที่เป็นแบบผสมนะครับ มันก็เกิดจากการต่ออนุกรม ซึ่งแถวด้านบนจะเป็นการต่ออนุกรม แถวด้านล่างก็จะเป็นการต่ออนุกรม แล้วถ้าเปรียบเทียบแถวบนกับแถวล่างก็จะเป็นการต่อแบบขนานนะครับ อันนี้ก็ส่วนที่เชื่อมกันเอาไปใช้งานต่อไป นะ อันนี้นักเรียนต้องเชื่อมโยงให้มองภาพให้ออกนะครับ แล้วพอมาดูแผ่นใหญ่แผ่นใหญ่แผ่นนี้ มันเป็นอนุกรมอย่างไรนะครับสำหรับแผ่นใหญ่แผ่นนี้ อันนี้นะครับการต่อแบบอนุกรมเนาะมันเริ่มจากตรงนี้นะฮะขั้วบวกตรงนี้ครับบวกลบนะครับ แล้วก็บวกลบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกลบบวกลบนะ ถ้าเกิดเราขึงนะครับ ฐานสี่ก้อนออกเป็นเส้นตรงนะฮะมันก็จะต่อยาวไป นะฮะต่อยาวเป็นเส้นตรงไปเลยนะถ้าเราขึงดึงออกนะครับแต่เพื่อความสะดวกในการติดกับแผ่นไม้เขาก็เลย ใส่เรียงกันแบบนี้ถ้าเราขึงออกนะครับก็จะเป็นเส้นตรงได้นะฮะส่วนแผ่นด้านนี้นะครับตัวนี้เป็นการต่อแบบ ขนานนะซึ่งสังเกตว่าจะเชื่อมโยง กับแผ่นนี้ หลักการต่อแบบขนานก็คือขั้วเหมือนกันเอาไปรวมกันนะฮะฝั่งนี้ สังเกตนะครับมันมีถ่านอยู่4ก้อนมีที่ใส่อยู่4ก้อนสังเกตว่าเขาเอาขั้วไปรวมกันตรงนี้เป็นขั้วบวกครับรวมกันที่ตรงนี้ตรงนี้เป็นขั้วลบ ถ้าดูด้านหลังนะฮะ นี่คือด้านหลังสายไฟจะไปรวมที่จุดเดียวกันนะครับมี2จุดด้วยกัน ดังนั้นฝั่งนี้เป็นขั้วบวกฝั่งนี้เป็นขั้วลบก็จะไปรวมกันที่ตรงนี้นะครับโอเค ดังนั้นนักเรียนต้องมองภาพไม่ออกนะฮะถ้าอย่างนั้นมันจะงงจะไม่เข้าใจ เราเริ่มกันต่อกันเลยนะครับ เริ่มจากการใส่ถ่านนะฮะใส่ถ่านเข้าไปการใส่ถ่านนั่นคือให้ดันนะฮะจากขั้วบวกไปที่ขั้วลบนะฮะเนื่องจากมันจะได้ใส่ในช่องรางถ่านได้ง่ายที่ดันสปริงเข้าไปนะครับเอาส่วนที่เป็นขั้วลบนะครับไปดันตรงสปริง เอาขั้วลบนะครับไปดันตรงสปริงนะฮะ จากนั้นเราก็ต่อนะฮะ เอาสายไฟ ที่เป็นปากหนีบนะฮะต่อออกมาจากขั้วบวกของถ่าน ต่อจากขั้วบวกจากนั้นเราจะต่อไปที่สวิตช์ ต่อจากขั้วบวกไปที่สวิตช์เอาหนีบเลยนะครับ จากนั้นเราจะวัดค่ากระแสไฟฟ้าด้วยโดยใช้เครื่องมือตัวแอมมิเตอร์วิธีการต่อแอมมิเตอร์จะต่อแบบอนุกรมดังนั้นแล้วก็ต่อไปที่แอมมิเตอร์ ออกมาจากขั้วไหนของถ่านออกมาจากขั้วบวกของถ่านใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต่อไปที่ขั้วบวกของแอมมิเตอร์ได้เลย เนื่องจากแอมมิเตอร์มันเป็นอุปกรณ์ที่มีขั้วนะครับถ้าเราต่อผิด เข็มของแอมมิเตอร์มันจะ ถอยหลังนะฮะถ้าเราต่อถูกมันจะเดินหน้า เราไปที่ออกมาจากขั้วบวกก็ไปเสียบนะครับที่ขั้วบวกก็จะมีอยู่4ค่าด้วยกันนะครับมี2มิลลิแอมแปร์100มิลลิแอมแปร์500มิลลิแอมแปร์แล้วก็5แอมแปร์นะครับเราเสียบที่5แอมแปร์เลยนะครับ จากนั้นก็ใช้สายไฟนะครับเสียบต่อนะครับออกจาก ขั้วลบของ แอมมิเตอร์ ไปที่หลอดไฟนะครับเราใช้หลอดไฟเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในครั้งนี้ จะดูความสว่างของหลอดไฟด้วยในการต่อแบบต่างๆเสียบออกจากหลอดไฟ ไปที่ขั้วลบ ของ ถ่านนะครับแล้วเราก็เปิดสวิตช์ ตอนนี้ฮะเปิดสวิตช์แล้ว หลอดไฟนะครับหลอดไฟสว่าง เราดูที่เข็มนะครับของ แอมมิเตอร์ เมื่อเรายังไม่เปิดสวิตช์นะครับ นะฮะตัวค่าของแอมมิเตอร์มันก็จะเป็นศูนย์อยู่พอเราเปิดสวิตช์นะครับกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรนะฮะ เข็มของแอมมิเตอร์มันก็จะกระดิกนะครับเราเสียบที่5แอมแปร์นะครับเราก็อ่านค่าได้นะฮะ เราเสียบที่5แอมแปร์นะครับเราต้องอ่านบรรทัดที่2นะครับนับจากด้านล่างก็จะเป็นประมาณ 0.5 แอมแปร์นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราจะ วัดค่าความต่างศักย์ของเซลล์ไฟฟ้าด้วยนะครับตามตารางบันทึกผลที่นักเรียนได้ไป วิธีการใช้โวลต์มิเตอร์นะครับเราต้องต่อเข้าวงจรแบบต่อคร่อมนะฮะต่อคร่อมคือการต่อแบบขนานนะฮะเราจะวัดตรงใดแล้วก็ต่อคร่อมตรงนั้นในครั้งนี้เราจะวัดตรงที่เป็นเซลล์ไฟฟ้านะครับเราต้องมาต่อคร่อมตรงนี้ได้เลย หนึ่งเส้นนะครับ เสียบที่ ขั้วบวกของถ่านนะฮะแล้วก็ไปที่ขั้วบวกของ โวลต์มิเตอร์นะไปเสียบนะครับขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์นี้ก็จะมีหลายค่าด้วยกันนะครับก็จะเป็น 1.5 โวลต์ 15 โวลต์ 30 โวลต์ 500 โวลต์นะครับซึ่งถ่านสี่ก้อนที่เรารวมกันนี้นะครับนะมันจะไม่เกิน 15 นะฮะแล้วก็เสียบที่ 15 ก็ได้ครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับก็ต่อมาจากขั้วลบของถ่าน ตามนี้นะครับ ถ้าเราปิดสวิตช์ปิดไฟ สังเกตว่านะครับเราเสียบที่ 15 ดังนั้นเราก็จะอ่านสเกลที่ 15 สเกลที่ 15 ก็คือบรรทัดที่2นะครับเป็น 0 5 10 15 นะฮะในครั้งนี้ประมาณ 6 โวลต์โดยประมาณนะครับ โอเคนะฮะจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเปิดสวิตช์นะกระแสไฟฟ้าไหลเข้าวงจร สังเกตว่าตัวโวลต์มิเตอร์นะครับความต่างศักย์ของถ่านมันก็จะลดลงนะฮะเนื่องจากกระแสไฟฟ้าถูกใช้ไปนะครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเราจะใช้เครื่องมือวัดในการวัดค่ากระแสไฟฟ้ามีแอมมิเตอร์ และก็ความต่างศักย์ก็จะเป็นโวลต์มิเตอร์ ต่อแบบนี้นี่คือหลอดไฟ นักเรียนก็สังเกตนะฮะดูความสว่างของหลอดไฟเปรียบเทียบการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานและก็แบบผสมต่อไปนะครับ